สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะ แนะนำพูดคุย กับมือใหม่ที่หัดปลูกอ้อยและก็ เพิ่ง เริ่มอาชีพขายน้ำอ้อยนะครับ อาชีพขายน้ำอ้อยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ นะครับถ้า เราตั้งใจเรามีหลักการเรารู้อะไรต่างๆนะครับรู้ข้อมูลรู้วิธี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือมันจะเป็นอาชีพที่ว่า ไปได้อยู่ได้นะครับถือว่าเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ทีนี้ นะครับ หลายๆคนที่ว่าเคยเจอปัญหา นะครับ บางทีก็มือทั้งมือใหม่มือเก่านั่นแหละครับก็คือเคยเจอปัญหา ก็คือน้ำอ้อยของเราเปลี่ยนสีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูกัน อีกสักหนึ่งคลิปนะครับเผื่อบางท่านที่ยังไม่รู้ส่วนคนที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ ก็คนที่ขายอ้อยมานานๆปลูกอ้อยมานานๆก็คงจะรู้กันดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลื่อนผ่านไปได้ แต่สำหรับคนที่มือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็ ดูคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งเผื่อมีประโยชน์กันบ้างนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยมีอะไรก็แล้วแต่ก็ ส่วนมากแล้วไม่ว่า จะมีคนไลน์มาโทรมาอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วนะครับก็บอกหมดอยู่แล้ว วันนี้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็คือ จะให้เพื่อนๆมาเปรียบเทียบ นะครับสีน้ำอ้อยดูนะครับ สองขวดนี้นะครับ ผมตัดวันเดียวกันนะครับ ตัดวันเดียวกันแต่ว่าจะเป็นอ้อยคนละโซนกันนะครับ ซ้ายมือนี้ขวดนี้นะครับที่สีนี้เขียวอมเหลืองเนี่ย นะครับ ก็คือเป็นที่ดอน ที่ว่าน้ำแห้งมาหลายวันแล้วก็คือน้ำไม่ขังนะครับฝนตก 2-3 เดือนก็จริง นะครับแต่ว่าน้ำไม่ได้ขัง ส่วนขวามือนี้ ก็คือที่น้ำขังที่จะต่ำกว่านะครับไอ้นี้ที่ดอนไอ้นี้ที่ต่ำ ไอ้นี้น้ำจะขังอยู่ ก็เป็นเดือนนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังว่า อ้อยเนี่ย คำว่า ฝนตก กับน้ำขังมันไม่เหมือนกันนะครับ ฝนตกเป็นเดือน2 เดือนก็แล้วแต่แต่ถ้าตกแล้วผ่านไปตกแล้วผ่านไปตกแล้วผ่านไป ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับสีก็จะอยู่ปกติแบบนี้นะครับ แต่ถ้าน้ำขัง จะสีแบบนี้ก็คือแยกกันให้ออกนะครับระหว่างฝนตก <laughs> กับน้ำขัง นะฮะ นี่นะครับก็คือ เป็นอ้อยสายพันธุ์เดียวกันนะครับเพื่อนๆครับคืออ้อยสุพรรณบุรี50ทั้งสองขวดเนี่ยสุพรรณบุรี50เหมือนกัน แต่ อยู่คนละด้านกันนะครับอยู่คนละด้านกัน อันนี้ที่สูงแบบนี้นะครับที่สูงแบบเนี้ย ก็คือผมตัดมาหลายกอแล้วแหละครับก็คือสีปกติแล้วเพราะว่าน้ำไม่ได้ขังฝนตกไปก็ผ่านไปตอนนี้มันก็แห้ง แต่ว่าไอเนี้ย หนึ่งน้ำมันขังอยู่เป็นเดือน และก็ตอนนี้นะครับน้ำข้างบนเนี่ยแห้ง คือที่ข้างบนแห้ง แต่ใต้กอนะครับคือใต้รากใต้กออ้อยเนี่ยน้ำ ยังมีอยู่ยังแฉะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อย มันยังดูดน้ำอยู่น้ำยังเยอะนะครับน้ำใต้ดินยังเยอะมันก็ดูดน้ำอยู่แบบเนี้ยนะครับจนแบบเต็มลำดูดกันทุกวันตอนเนี้ย ใต้กอ บริเวณรากเขานะครับใต้กอเนี่ยน้ำยังไม่แห้ง นะครับมันก็ดูดน้ำเพราะว่าน้ำที่ขังอยู่ไม่รู้น้ำสกปรกอะไรขนาดไหนเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับที่มันขังอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูดสิ่งที่ว่า ไม่พึงประสงค์หรือว่าอะไรแบบนี้เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆที่เจอแบบน้ำขังนะครับน้ำขังเป็นเดือนแบบเนี้ยยังไงเพื่อนๆก็เอามาเทสสีน้ำเสียก่อน ก่อนที่จะไปขายจริงนะครับเทสสีน้ำตัดมาสักต้นสองต้นแล้วก็เทสสีน้ำซะก่อนว่าน้ำเขาปกติหรือยัง เอามาคั้นแล้วก็เราก็แช่ไว้นะครับดูว่ามันเปลี่ยนสีไหมนะครับ อย่าจะตัดมาเยอะๆก่อนนะครับถ้าเจอน้ำท่วมขังอยู่เนี่ยให้ตัดมานิดเดียวก่อนแล้วก็ทดลองสีก่อนนะครับ อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50เหมือนกัน ขวดนี้นะครับ ตอนที่คั้นแรกๆเลยมันก็สีแบบนี้ครับ สีแบบเนี้ย แต่อยู่ประมาณสัก10 กว่านาที ก็มันก็เริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆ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 จนสีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจอะไรนะครับถ้าสีเราเป็นแบบนี้นะครับก็คือ อ้อยมันยังดูดน้ำอยู่เยอะนะครับน้ำยังขังอยู่ใต้กอนะครับ มันก็ สามารถทำให้สีน้ำอ้อยเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ต้องรอให้น้ำแห้งให้ดีนะครับ เช็คข้างล่างคือใต้กอนะครับใต้กออ้อยเนี่ยว่ามันแห้งดีหรือยังสีน้ำจะมาปกติอีกทีตอนที่ว่า ดินมันแห้งดีนะครับ ถ้าน้ำยังแฉะอยู่ด้านล่างใต้ดินลงไปสัก 2-3 นิ้วแบบนี้หรือว่าสัก 4-5 นิ้วแบบนี้ ก็มันก็ยังจะดูดน้ำเยอะอยู่แล้วก็สีก็จะเป็นแบบนี้อีกนะครับ ก็ นะครับมองว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันนะครับอันนี้อายุเท่ากันนะครับ ไม่ใช่อ้อยอ่อนนะครับอันนี้อายุเท่ากัน ก็เกือบปีแล้วเหมือนกันอายุคือปลูกพร้อมกันนั่นแหละครับปลูกพร้อมๆกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่าน้ำมันแห้งไม่พร้อมกันแค่นั้นเอง อันนี้ของผมที่เนี่ยน่าจะอีกเป็นเดือนนะครับ กว่าจะตัดมาคั้นได้เนี่ย นะครับต้องให้รอมันแห้งดีก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็ปกติแล้วไม่เป็นไร นะครับเพราะน้ำไม่ได้ขังเลย ขังอยู่แค่ตอนน้ำท่วมอยู่ประมาณสัก 4-5 วันแค่นั้นเองแล้วก็มันก็แรงมันก็ลดลงไปก็ไม่ได้ขังที่คอก็สีก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่นี่คือขังเลย นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ คำหนึ่งคำใด พูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ